สวัสดีครับวันนี้อยู่ท่าเรือคลองเตยเนาะดูบรรยากาศท่าเรือคลองเตย หลายคนถามเนี่ยทำไมตู้สั้นห้อยท้ายทำไมวางแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
Wow.
เนี่ยตู้สั้นห้อยท้ายนะแบบนี้ ทำไมวางท้ายทำไมไม่วางข้างหน้านะครับทำไมไม่วาง ข้างหลังนะครับ ก็มีคำถามนะครับอันนี้เขาเรียกตู้สั้นห้อยท้ายก็คือหางยาวสามารถใส่ตู้ยาวได้แล้วก็ใส่ตู้สั้นได้ถ้าใส่ตู้ยาวก็ในหางพนันเหมือนกันของเราเนี่ยถ้าใส่ตู้ยาวก็เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม แบบนี้เลยถ้าใส่ตู้ยาวก็จะแบบนี้ อ่าอย่างผมใส่ตู้สั้นผมก็ใส่คล้ายๆเขาแบบเนี้ย สั้นห้อยท้ายนะ อ่าเพราะยังไง เพราะอะไรนะครับทำไม ก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันไป ก็สงสัยก็ถามได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบเดี๋ยววันนี้จะมาตอบให้เข้าใจแบบง่ายๆแล้ว ล็อกตู้ก่อน วันนี้อยู่ท่าเรือคลองเตย บรรยากาศในท่าเรือโหนี่เรือเทียบท่าเอาตู้รอตู้ขึ้นนะตอนนี้ ดูเรือดินี่จะเป็นน้ำทะเลนะ ตอนนี้ประมาณสี่ห้าโมงนะครับ น้ำทะเล เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างเงี้ยก็เป็นหางพื้นสองเพลาหางพื้นเป็น ตู้ห้อยท้ายเหมือนกันนะครับตอนนี้ ตู้สั้นห้อยท้ายเดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้นะ คืออย่างนี้เอาที่ตู้เราก่อนนะครับเอาที่หางเราก่อนหรือปิดประตู ที่ใช้เป็นตู้สั้นห้อยท้ายเพราะเวลาลงของส่วนมากเหตุในกรุงเทพหรือลูกค้าเขาจะทำงานจากด้านหลังน้อยที่จะทำงานจากด้านหน้าถามว่ามีไหมมันมีทำงานจากด้านหน้าใส่ตู้ประตูมาข้างหน้าผมก็เคยมีบรรจุถังแก๊สก็เขาให้เอาประตูมาข้างหน้าเพื่อที่จะ ง่ายอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าบอก นะครับแต่ส่วนมากก็จะเข้าแรมแล้วก็จะถอย อ่าเข้าแรมหรือจะขึ้นของหรือโฟกลิฟต์ตักของดันอะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่ด้านท้ายใช่ไหม แล้วหางธรรมดาที่เราไม่ได้สั่งเป็นเคสพิเศษเนี่ย ที่ล็อกตู้เขาก็จะมีอยู่แค่นี้ หนึ่งจุด สองจุด แล้วก็สามจุด ก็ตรงกลางก็จะล็อกตู้แบบนี้ได้ก็หมายความว่าถ้าตู้สั้นมัน ยี่สิบฟุตเนาะมันก็จะแบ่งครึ่งนะถ้าเป็นตู้ยาวสี่สิบฟุตตู้สั้นก็จะแบ่งครึ่งก็วางตรงนี้ได้แล้วก็ตรงข้างหน้าได้นอกจากซะจากหางที่เขาสั่งมาทำเป็นพิเศษที่ผมจะถ่ายให้ดูอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย หางที่เขาทำ สั่งทำเป็นพิเศษเขาจะทำเป็นทวิตล็อกตู้อยู่ตรงกลางได้นี่เช่นหางพี่ๆเขาเลยนี่สองสามคันนี่แบบนี้นี่ แต่ทีนี้ก็ต้องถามลูกค้าด้วยนะว่าเขาลงของได้ไหมแต่เคสอย่างนี้เขาน่าจะคุยกับลูกค้าแล้วว่าเขาจะวางแบบนี้นะเพราะว่าผมเดาเลยถ้าวางแบบเนี้ย
Wow.
ไม่วิ่งไกลๆนะ ถ้าถ้าวิ่งใกล้ๆเขาก็จะวิ่งวิ่งกันแบบเนี้ยใส่กันแบบเนี้ยใส่กันแบบพี่แบบเนี้ย แต่ถ้าวางแบบเนี้ยไม่วิ่งไกลๆก็ไปแม่สอดขึ้นเขาอะไรต่างๆที่มันจะต้องขึ้นเขาหรือไม่ก็วิ่งยาวๆนะครับเพราะว่าเขาจะแบ่งน้ำหนักลงหัวลงท้ายแต่ทีนี้ ทุกหางมันทำได้ไหมไม่ได้นะมันต้องสั่งพิเศษนะอย่างที่ผมบอกว่าสั่งพิเศษเขามีทวิตทวิตล็อกตู้ตรงนี้เหมือนของเราใช่ไหมแล้วก็จะมีตรงกลางเหมือนของเราเหมือนกันนะตรงนั้นนะ แล้วก็มีด้านหน้านะครับแต่เขาเพิ่ม สั่งเพิ่มเจาะเพิ่มการที่เจาะมันจะเจาะเฉยๆไม่ได้มันต้องมีไอ้นี่นะ มันต้องมีคานนะ นี่ไงคานมันต้องมีคานรับนะครับ คานรับแล้วพี่ๆเขาก็จะวางตรงกลางได้นะเพื่อนๆนี่นะครับวางตรงกลางได้โคตรเท่เลยนะ ส่วนมากจะเป็นรถขึ้นแม่สอดนะส่วนมากนะแต่ว่าที่อื่นก็มีครับเราใช้คำว่าเป็นส่วนมากก่อน นี่เขาจะวางตรงกลางแบบนี้ เท่ไหม <laughs> เห็นพี่ๆเขาจอดหลายคันเลยนะ เขาจะวางแบบนี้ เราจะรอเอกสารออก ถ้าเป็นตู้ยาวก็ล็อกเต็มแบบนี้แล้วถ้าสั้นถ้าเป็นหางของผมอะตอนตอนสั่งหางเขาก็ถามนะตอนซื้อหางเขาถามว่าเอา อ่าทวิตล็อกตรงกลางไหมแต่ถามว่าหางก้างทำได้ไหมทำได้นะเขาก็จะทำกระดูกยื่นออกมา สวยรถสวย เมื่อกี้พูดไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ยก็ประมาณแบบว่าถ้าเป็นล็อกตรงกลางก็ต้องสั่งเป็นพิเศษเวลาผมสั่งหางเนี่ยอ่าเขาก็ถามอยู่ว่าเอาทวิตล็อกตรงกลางไหมหรือเอาทวิตล็อกตรงไหนเขาสามารถสั่งได้แม้กระทั่งขาช้างขาที่ค้ำขาที่ลงพื้นนะเราก็สามารถสั่งได้เป็นข้างละสองสี่ขาก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะมีทุกหางนะ เราสามารถสั่งได้เขาก็สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นหางผมทั้งทั้งทั้งสามหางเลยจะเป็นหางพื้นหางก้าง อ่าจะวางตรงกลางไม่ได้นะครับหางก้างจะสั่งเป็นวางตรงกลางก็มีหางพื้นอย่างที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้มันจะมีวางตรงกลางก็มีแล้วแต่เราจะสั่งราคาก็น่าจะแตกต่างกันไปนะสำหรับหลายคนที่สงสัยถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่เขาจะไปแม่สอดทำไมไม่วางท้ายล่ะ คือผมเคยเห็นในคลิปนะตัวตัวเองยังไม่เคยไปการที่วางท้ายห้อยท้ายเนี่ยทำให้หัวเบาใช่ไหมและเวลาขึ้นแม่สอดถ้ามีน้ำค้างหรือฝนตกหน่อยๆหรืออาจจะตู้หนักๆเนี่ยมันจะฟรีมันจะลื่นมันจะขึ้นยากประมาณนี้นะครับ ถ้าเราวางตรงกลางน้ำหนักมันจะเท่ากับตู้หนักน้ำหนักจากการเทลงพื้นน่ะเทลงล้อเทลงเพลาอ่ะมันจะเหมือนตู้หนักเหมือนตู้หนักตู้ยาวอ่ะเออมันจะลงเพลาหมดเลยหน้าหลังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตู้หนักสั้นมันก็หนักแต่ท้ายอย่างเดียวแต่ถ้าใส่ตู้ตู้ตู้หนักข้างหน้า จะบอกว่าอันตรายนะตู้หนักข้างหน้านี่ล้มได้ง่ายๆเลยนะครับก็ทุกอย่างมันก็มีเหตุผลนะครับสำหรับใครที่บอกว่าทำไมไม่วางตรงกลางทำไมไม่วางตรงท้ายอย่างที่บอกแบบนี้เลยแต่ถ้าพี่ๆวิ่งวางตรงกลางแล้ววิ่งงานแบบผมในกรุงเทพแถวนี้แล้วไปถอยเข้าแลมลงไม่ได้โฟล์คลิฟต์วิ่งขึ้นลงไม่ได้นะครับมันก็มีเหตุของมันสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยสนุกสนานหอหอมปากหอมคอมีสาระบ้างนิดหน่อยกับสุริยาบรรทุกเจอกันคลิปหน้านะแค่นี้แหละอยู่ท่าเรือคลองเตย ไปแล้วมันมืดแล้วด้วยบ๊ายบาย
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปเลาะหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครสีตาบอดพวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเซ็นเขาไว้บ่ทันใจ